สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ การขับรถเข้าวงเวียนที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรควรปฏิบัติอย่างไรครับ กไก่ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน ขอไข่ให้รถทางซ้ายมือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน คอควายให้รถที่เข้าวงเวียนและจะเลี้ยวซ้ายไปก่อน งองูให้รถที่จะเข้าวงเวียนและจะตรงไปไปก่อนครับ เฉลยกไก่ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน การขับรถเลี้ยวบริเวณทางแยกที่มีช่องจราจรมากกว่าสองช่องทางก็ได้ถูกต้องกไก่เปลี่ยนช่องจราจรไปทางซ้ายหรือขวาในขณะอยู่ในทางเลี้ยวขอไข่ ขับคร่อมช่องจราจรเพื่อตีวงได้กว้างขึ้นคอควายขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น งองูขับในช่องจราจรซ้ายสุดแล้วเปลี่ยนไปช่องจราจรด้านขวาในขณะเลี้ยว เฉลยคอควายขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น ในกรณีที่รถผ่านซอยที่มีรถออกเป็นจำนวนมากควรปฏิบัติอย่างไร กไก่บีบแตรให้สัญญาณไฟเตือนรถที่จะออกจากซอยก่อนขับผ่านไปขอไข่เปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง คอควายพยายามขับให้ชิดคันหน้าเพื่อไม่ให้รถในซอยแทรกออกมา งองูขับรถผ่านซอยด้วยความเร็วเพื่อส่งสัญญาณว่าขอไปก่อน เฉลยขอไข่ครับเปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง ทัศนคติและจิตสำนึกในการขับรถอย่างปลอดภัยของของผู้ขับรถคืออะไรกไก่ขับรถช้าใจเย็นขอไข่ขับรถเก่งคล่องแคล่วคอควายขับรถอย่างมีสติเคร่งครัดวินัยจราจรแสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจงองูขับรถดีไม่เกิดอุบัติเหตุ เฉลยคอควายครับขับรถอย่างมีสติเคร่งครัดวินัยจราจรแสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจ สิ่งใดที่ผู้ขับรถไม่ควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวให้ขับเคลื่อนรถไปได้กไก่ค่อยๆเคลื่อนรถออกโดยทิ้งช่วงห่างกับคันหน้าพอสมควร ขอไข่ชะลอให้รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเคลื่อนออกไปก่อน คอควายตรวจสอบรถในทางแยกอื่นที่อาจวิ่งออกมาก่อนที่จะขับเข้าสู่ทางแยกด้านหน้า งองูบีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว เฉลยงองูครับบีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว สิ่งใดที่ผู้ขับรถควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเหลืองกอไก่ ชะลอรถและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดง ขอไข่ บีบแตร เร่งรถคันหน้าให้เร็วขึ้นเพื่อให้รถเราไม่ติดสัญญาณไฟแดง คอควาย ขับเปลี่ยนเลนเพื่อแซงรถขึ้นไปให้พ้นสัญญาณไฟแดง งองู ขับตามคันหน้าไปโดยฝ่าสัญญาณไฟแดง เฉลยกอไก่ครับ ชะลอรถและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดง สิ่งที่ผู้ขับรถควรทำเมื่อเห็นคนยืนบนฟุตบาทและแสดงท่าที่จะข้ามถนนทางม้าลาย คือข้อใดครับกอไก่ บีบแตรเตือน คนที่จะข้ามถนนและเร่งความเร็วผ่านไป ขอไข่ แตะเบรก เตือนให้รถหลังรู้ว่าท่านกำลังจะหยุดรถ และหยุดรถตรงทางม้าลาย คอควาย ขับรถตามหลังท้ายคันหน้าอย่างกระชั้นชิด โดยไม่หยุดให้คนข้ามถนน งองู ขับรถแซงคันที่จอดรถ ให้คนข้ามและผ่านไปโดยเร็ว เฉลยขอไข่ครับ แตะเบรก เตือนให้รถหลังรู้ว่าท่านกำลังจะหยุดรถ และหยุดรถตรงทางม้าลาย การให้สัญญาณไฟที่ถูกต้องเมื่อขับรถเข้าสู่ทางร่วมทางแยก คือข้อใดกอไก่ ให้สัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อต้องการขับรถตรงไป ขอไข่ ให้สัญญาณไฟเฉพาะเลี้ยวขวาเท่านั้น คอควาย ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อต้องการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา งองู ไม่จำเป็นต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวา เมื่อขับตามรถคันหน้าที่ให้สัญญาณไฟเลี้ยวไปทางเดียวกัน เฉลยคอควายครับ ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อต้องการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ใครบ้างที่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะโดยสารไปในรถยนต์เพื่อความปลอดภัยของชีวิตกอไก่ คนขับรถและผู้โดยสารทุกคนทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังของรถ ขอไข่ คนขับรถและผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้ารถเท่านั้น คอควาย คนขับรถและผู้โดยสารที่อายุมากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไปก็สามารถคาดเข็มขัดนิรภัยได้ งองู คนขับรถและผู้โดยสารยกเว้นคนแก่กับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบสอง ปีลงมา เฉลยกอไก่ครับ คนขับรถและผู้โดยสารทุกคนทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังของรถ ผู้ขับรถควรทำอย่างไรให้แซงรถได้อย่างปลอดภัยและไม่เสียมารยาทกอไก่ บีบแตรให้สัญญาณก่อนแซง เร่งความเร็วแซงซ้ายหรือขวาขึ้นไปตลอดเส้นทางที่รถวิ่ง ขอไข่ ให้สัญญาณไฟก่อนแซง เร่งความเร็วขึ้นไป แซงแล้วรีบหักกลับเข้าช่องทางเดิมในระยะกระชั้นชิด ลดความเร็วลงให้เท่ากับรถที่แซงขึ้นไป คอควาย บีบแตรให้สัญญาณก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป แซงแล้ววิ่งรถคู่ขนานไปกับรถที่แซงขึ้นไปอีกระยะหนึ่ง งองู ให้สัญญาณไฟก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป เว้นระยะห่างก่อน ให้สัญญาณไฟขอกลับเข้าช่องจราจรเดิม เร่งความเร็วรถให้เหมาะสมกับรถที่อยู่ด้านหน้า เฉลยงองูครับ ให้สัญญาณไฟก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป เว้นระยะห่างก่อน ให้สัญญาณไฟขอกลับเข้าช่องจราจรเดิม เร่งความเร็วรถให้เหมาะสมกับรถที่อยู่ด้านหน้า ท่านควรทำอย่างไรเมื่อผู้ขับรถคันอื่น ให้สัญญาณไฟเข้าใช้ช่องจราจรร่วมกับท่าน กอไก่ ให้สัญญาณตอบรับโดยชะลอความเร็ว เว้นระยะให้รถคันนั้นสามารถเปลี่ยนช่องจราจรเบี่ยงเข้ามาได้อย่างปลอดภัย ขอไข่ บีบแตรเตือน รีบขับชิดรถคันหน้า กันไม่ให้เบี่ยงแทรกเข้ามา คอควาย ขับชิดรถคันหน้า พยายามเบียดไม่ให้รถคันหน้าแทรกเข้ามาด้านหน้ารถได้ งองู เร่งความเร็วรถเป็นระยะ ไม่เปิดช่องว่างให้แทรกเข้ามาในช่องจราจรของเราได้ เฉลยกอไก่ครับ ให้สัญญาณตอบรับโดยชะลอความเร็ว เว้นระยะให้รถคันนั้นสามารถเปลี่ยนช่องจราจรเบี่ยงเข้ามาได้อย่างปลอดภัย เมื่อขับรถในช่องจราจรขวาสุดและมีด้านหลัง และมีรถด้านหลังขับขึ้นมาด้วยความเร็วสูง ท่านควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายและเปลี่ยนไปยังช่องจราจรด้านซ้าย เพื่อให้รถที่มีความเร็วสูงกว่ารถของท่านแซงขึ้นไปอย่างปลอดภัย ขอไข่ เร่งความเร็วรถหนีรถด้านหลัง พยายามขับทิ้งระยะให้ห่างจากรถคันหลัง คอควาย ขับรถด้วยความเร็วเดิม เพื่อให้รถด้านหลังเปลี่ยนช่องจราจรไปทางซ้าย งองู ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย หักหลบไปยังช่องจราจรซ้าย เร่งความเร็วแข่งกับรถในช่องจราจรขวา เฉลยกอไก่ครับ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายและเปลี่ยนไปยังช่องจราจรด้านซ้าย เพื่อให้รถที่มีความเร็วสูงกว่ารถของท่านแซงขึ้นไปอย่างปลอดภัย คุณควรทำอย่างไรเมื่อผู้ขับรถคันอื่น เปิดทางให้คุณไปก่อนหรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรด้วย กอไก่ เร่งรถออกไปโดยตัดข้ามไปยังช่องจราจรถัดไปด้วย ขอไข่ ก้มหัวหรือยกมือขอบคุณ พร้อมกับเคลื่อนรถออกไป หรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรในลักษณะเร่งร้อน คอควาย ก้มหัวขอบคุณ พร้อมกับเคลื่อนรถออกไป หรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรที่ขอเข้าร่วมด้วยความระมัดระวัง งองู ขับรถออกไปหรือเข้าร่วมช่องจราจรแบบช้าๆ และพยายามเบียดข้ามไปยังช่องจราจรถัดไป เฉลยข้อควายครับ ก้มหัวขอบคุณ พร้อมกับเคลื่อนรถออกไป หรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรที่ขอเข้าร่วมด้วยความระมัดระวัง สอบใบขับขี่ Channel